เนื่องในวาระ ดิถี ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในนามของคณะสงฆ์ จังหวัดเชียงราย ก็ขอ อำนวยอวยพร ให้กับ พุทธศาสนิกชนให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาส ได้ ทำดีพูดดีแล้วก็คิดดี ทำให้ ตัวเองนั้นมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้อธิษฐาน ให้กับ เราที่อยู่ร่วมกัน ในประเทศนี้ ในโลกนี้ ได้อยู่ร่วมกันได้มีความสุขความเจริญฉะนั้นก็ขออาศัยคุณพระศรีพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเชียงราย นะซึ่งมีพระธาตุเจ้าดอยตุง และก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดเชียงรายทั้งหมดนะได้อำนวยอวยพร ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะได้มีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย หากแม้มีความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใด ในโอกาสนี้และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หก นี้ขอให้ท่านได้สมความปรารถนาทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ